สถานการณ์น้ำท่วมตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
คนพายเรือนั่น นู้นเลย
นอกจากจะมีผลกระทบจากน้ำท่วมแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือระลอกคลื่นที่ พัด มาตามลมทำให้บ้านเรือนพังเสียหายหลายหลัง และวิธีการปรับตัวอยู่กับน้ำของชาวตำบลบางพระหลวง ก็มีการจัดทำเป็นบ้านแพหลังหนึ่ง และเป็นบ้านเป็นเสาอีกหลังหนึ่งอยู่คู่กันนะคะ ต้นไผ่ ชาวตำบลบางพระหลวงได้ปลูกไว้เพื่อที่จะใช้ทำแพในช่วงของเวลาหน้าน้ำ
มี
นี่คือ
ทรัพยากรเขา
ป่าไผ่นะคะที่ชาวบ้านตำบลบางพระหลวงใช้ตัดเพื่อทำบ้านแพนะคะส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเป็นบ้านแพซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวตำบลบางพระหลวงที่ปรับ
ได้
ให้ใช้วิถีอยู่กับน้ำได้ สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมปีพ.ศ. 2554 นี้นะคะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่ น้ำจะมาก่อนฤดูกาลนะคะแล้วก็จะมีปริมาณน้ำที่มากผิดปกติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำเหนือและน้ำป่าไหลหลากมานะคะซึ่ง ด่านแรกที่จะเข้าจังหวัดนครสวรรค์นั้นตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองก็จะเป็นตำบลที่รับน้ำก่อน พื้นที่อื่นๆเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ราบลุ่มชุ่มน้ำนะคะ
การสัญจรไปมาทางเรือ
นี่คือวิถีชีวิตของชาวตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงของฤดูน้ำท่วมนะคะซึ่งหลักๆจะใช้การสัญจรไปมาด้วยทางเรือแล้วก็ มีผลกระทบในเรื่องของคลื่นลมนะคะซึ่งทำให้เรือเล็กนั้นไม่สามารถที่จะออกเดินทางได้เนื่องจากว่าจะทำให้เรือนั้นล่มนะคะที่ผ่านมาก็มี เรือล่มไปหลายลำแล้วนะคะ บางส่วนของพื้นที่น้ำท่วมนะคะก็จะพบกับแพผักบุ้งขนาดใหญ่นะคะพร้อมกับนกนะคะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกชอนหอยนะคะแล้วก็เป็น นกกระยางนะคะที่ ทำมาหากินอยู่แถวๆนี้นะคะเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณบางพระหลวงนี้หลักๆแล้วก็จะเป็นพื้นที่ของการทำนานะคะ
ทะเล แสงอะไรมานี่อย่างนั้น
ค่ะ
แพร่น่านอุตรดิตถ์อะไรเนี่ย
การไหลหลากของน้ำก็จะมาจากหลากหลายที่นะคะทั้ง
หัวไทยอะไรก็ลงนี่หมด
ใช่
จังหวัดแพร่น่านสุโขทัยอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็มารวมกัน
ตอนนี้เป็นสายของแม่น้ำยม
ตรงส่วนของตำบลบางพระหลวงนะคะ แล้วในช่วงของน้ำลดก็จะออกทางแม่น้ำน่านไปเจอกับแม่น้ำปิงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระลอกคลื่นนะคะ ที่มากับลมซึ่ง ที่ผ่านมาได้ มีผลกระทบทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านหลายหลังพังนะคะ เนื่องจากมีทั้งคลื่นลมนะคะ ที่มีระลอกคลื่นที่แรง แล้วก็รวมไปถึงคลื่นใต้น้ำด้วยนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำน่านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ ชาวตำบลบางพระหลวงจะใช้สัญจรไปมาระหว่าง อำเภอชุมแสงนะคะอำเภอชุมแสงและ ตำบลบางพระหลวง
ได้สาย อยู่แพมีแพอยู่ได้สบาย
บริเวณนี้จะมีพื้นที่ต่ำนะคะ บ้านชั้นสองก็ ท่วมนะคะ ตอนนี้ก็ หลังๆก็ถึงครึ่งหลังนะคะ
ลองไปที่แพ ลองไปที่แพไหมล่ะ ไปคุยกับพี่น้องบนแพ
ถนน
เหมือนกันแล้ว
ไปที่มึงเอาพายไปสักทีดิ พายไปสักทีดิ มาล้างมันเดี๋ยวมันก็โดดตามมันอ่ะ โอ้ยโดนตาม ไปที่มึงพายไปเถอะ กระโดดตามมันอ่ะ
เรียกหมาติ๊กเกาะใช่ไหม บริเวณนี้นะคะก็เป็นบริเวณของ พี่น้องชาวบ้านตำบลบางพระหลวงที่ ปลูกแพทำแพนะคะ ที่ใช้วิถีชีวิตอยู่กับน้ำ
ทำไรใจ นอนสบายเลยนะหน้าเนี่ย พาเข้ามา
หนึ่งพอได้หลังจากน้ำลดลง มันพืชของจำนวนประชากร
ทำไรอ่ะ เรื่อง